สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับ ไอ ดี Podcast กันอีกแล้วนะคะ Podcast ที่จะพาทุกคนนะคะ ไปรู้เรื่องราวที่เกิดขึ้นในวงการ K-pop ว่าถ้ามีเรื่องราวไหนที่น่าสนใจ หรือว่าเรื่องราวไหนที่กำลังเป็นกระแสอยู่นะคะ เราก็จะหยิบยกเอาเรื่องราวเหล่านั้นมาเล่าสู่ทุกคนฟัง ซึ่งวันนี้นะคะก็เป็นข่าวที่ทำให้แฟนๆชาว K-pop เนี่ยได้รู้สึกเสียดายแล้วก็รู้สึกใจหายอยู่บ้างนะคะ เพราะว่า leader ของวง Girl Group ชื่อชื่อดังนะคะ อย่าง Laboum เนี่ยก็ได้ประกาศออกจากวงนะคะ นั่นก็คือยูจองนั่นเอง ซึ่งยูจองนะคะก็ได้ออกมาประกาศผ่าน อินสตาแกรม ส่วนตัวของเธอว่าได้ตัดสินใจลาออกจากวงนะคะ ซึ่งสาเหตุต่างๆที่ทำไมยูจองถึงได้ออกจากวงนะคะ เธอก็ได้พูดถึงสาเหตุลงบน อินสตาแกรม โดยได้เขียนเป็นลายมือของตัวเองนะคะ แล้วก็โพสต์ลง อินสตาแกรม นั่นเอง ซึ่งเนื้อความนะคะของข้อความที่เธอเขียนเนี่ยก็จะมีเนื้อความประมาณว่าขอบคุณนะคะแฟนๆที่มอบความรักให้กับเธอ เพราะว่าทุกอย่างเนี่ยอย่างเพลงที่ออกมาอย่าง Journey to Atlantis นะคะ ก็ถือว่าเป็นอีกเพลงหนึ่งที่ถือว่าเป็นปาฏิหาริย์ที่ไม่น่าเชื่อ เหมือนเป็นความฝันในช่วงสัญญาของเธอนะคะ ที่ใกล้จะสิ้นสุดลง ซึ่งเธอก็ได้บอกนะคะว่าวันที่ ยี่สิบแปด สิงหาคมที่ผ่านมาเนี่ย สัญญา เจ็ด ปีของวงเนี่ยก็ได้สิ้นสุดลง เธอก็เลยได้พูดคุยเกี่ยวกับเรื่องนี้กับทางค่ายนะคะ โดยตั้งแต่เดือนมีนาคมที่ผ่านมาเนี่ย เธอก็ได้เปิดเผยความคิดของเธอเนี่ยให้กับบริษัทอย่างตรงไปตรงมาเลย แล้วในตอนท้ายเนี่ยก็ได้มีการปรึกษาร่วมกัน แล้วก็ได้ตัดสินใจแยกทางกัน โดยสมาชิกที่เหลือเนี่ยก็ได้ต่อสัญญากับต้นสังกัด แล้ว แล้วก็จะยังคงทำกิจกรรมของฐานะลาบมต่อไปนะคะ ซึ่งส่วนยูจองก็ได้บอกลากิจกรรมของวง หลังจากครบรอบ เจ็ด ปีของพวกเธอนะคะ ซึ่งยูจองนะคะก็ได้เปิดเผยว่าในการตัดสินใจครั้งนี้เป็นการตัดสินใจครั้งสำคัญในวัย สามสิบ ของเธอนะคะ เพื่อที่เธอเนี่ยจะได้ก้าวเดินในเส้นทางใหม่ที่เธอ อยากก้าวออกไปใน เส้นทางที่มันท้าทายกว่าเดิม แล้วก็ขอให้แฟนๆเนี่ยมอบการสนับสนุนให้กับเธอ แล้วก็รวมทั้งติดตามกิจกรรมของวงลาบมเดิมด้วย พร้อมกับขอให้ช่วยเป็นกำลังใจให้เธอต่อไปเช่นกันนะคะ ซึ่งลาบมนะถือว่าเดบิวต์ในเดือนสิงหาคมปี สองพันสิบสี่ นะคะ แล้วก็กลายเป็นกระแสในช่วงที่ผ่านมาด้วยเพลง Journey to Atlantis นะคะ เป็นเพลงที่พวกเธอเนี่ยปล่อยออกมาตั้งแต่ปี สองพันสิบหก แล้วก็กลับมาสู่ความนิยมอีกครั้ง จากกระแสเพลงฮิตในกองทัพนะคะในช่วงนี้ ซึ่งกระแสเพลงฮิตในกองทัพนะก็ถือว่าเป็นกระแสอีกกระแสหนึ่งที่ทำให้หลายๆวงเนี่ยเรียกได้ว่า โด่งดังแล้วก็เพลงเนี่ยกลับมาเป็นกระแสให้ทุกคนเนี่ยได้ติดตามกันด้วยนะคะสำหรับกระแสจากกองทัพ ซึ่งเราก็จะเห็นอย่างเช่น หลายๆวงนะคะอย่าง Brave Girl เองอะไรประมาณนี้นะคะก็ถือว่าเพลงเนี่ยเป็นกระแสฮิตในกองทัพเหมือนกัน ซึ่งสำหรับกิจกรรมของวงลาบมนะคะก็จะ ยังคงดำเนินต่อไปด้วย line up สมาชิกสี่คนได้แก่โซยอน ซี เอ็น แฮอิน แล้วก็ซุนบินนะคะ ซึ่งนี่นะคะก็เป็นเรื่องราวที่ยูจองเนี่ยได้ออกมาเปิดเผยนะคะในทาง Instagram ของเธอ แล้วยูจองนะคะเธอก็ได้บอกว่าเธอเนี่ยอาจจะไม่ใช่ผู้นำที่ดีที่สุดหรือว่าเป็น leader ที่ดีที่สุดแต่ว่าเธอเนี่ยก็ ไม่เคยอายนะคะว่าเธอทำงานอย่างขยันขันแข็งเพื่อรับผิดชอบทีมของเธอแล้วก็ในฐานะหัวหน้าทีมรวมทั้งเป็นพี่สาวคนโตของวงด้วย ซึ่งมันก็มีช่วงเวลาที่โดดเดี่ยวแล้วก็ลำบากมากมายแต่ว่าบางครั้งเนี่ยเธอก็ไม่สามารถดูแลตัวเองได้แต่ว่าเธอก็ไม่เคยเสียใจกับการที่เธอเนี่ยได้เลือกมาชีวิตของการเป็นไอดอลในครั้งนี้ ซึ่งเธอก็ได้บอกนะคะว่าเธอชอบอยู่บนเวทีแล้วก็มีความสุขในขณะที่ร้องเพลงพร้อมกับขอบคุณแฟนคลับที่สนับสนุนพวกเธออย่างไม่มีเงื่อนไขเลย ขอบคุณทุกกำลังใจที่ส่งให้เธอนะคะแม้ว่าจะเป็นแบบเพียงคำพูดคำพูดหนึ่งแต่ว่าก็ทำให้เธอเนี่ยมีพลังฮึดสู้ในแต่ละวันนะคะก็เธอก็แบบว่าขอบคุณแฟนคลับที่คอยติดตามอย่างนี้นะคะ ถึงว่าตอนนี้นะคะเธอจะจบจากการเป็นหัวหน้าวงของลาบมแต่ว่าเธอเนี่ยก็ต้องการที่จะก้าวไปข้างหน้าเพื่อรับมือกับความท้าทายใหม่ๆแล้วก็จะเก็บประสบการณ์มากมายนะคะแล้วก็เติบโตเป็นความรู้สึกขอบคุณนี้ต่อไปนะคะซึ่งก็ถือว่าการออกจากวงครั้งนี้นะคะของยูจองก็ถือว่าเป็นการตัดสินใจที่ดีต่อกันนะคะระหว่างตัวเธอเองกับค่ายแล้วก็กับสมาชิกในวงนะคะซึ่งเธอก็ได้บอกนะคะว่าอยากให้ทุกคนเนี่ยติดตามเธอต่อไปนะคะว่าเธอเนี่ยจะเดินทางไปสู่เส้นทางใหม่แล้วกับเส้นทางที่ท้าทายใหม่ๆนะคะให้ทุกคนเนี่ยเป็นกำลังใจให้ยูจองด้วยรวมทั้งก็อย่าลืมติดตามสมาชิกในวงที่เหลือนะคะเพราะเราเชื่อว่าเขาก็จะต้องทำผลงานดีๆออกมาให้ทุกคนติดตามแน่นอนค่ะ สำหรับวันนี้นะคะก็เป็นเรื่องราวที่ ยูจองนะคะได้ออกจากวงลาบมนั่นเองซึ่งก็แฟนๆก็อาจจะใจหายอยู่กันบ้างนะคะแต่เราเชื่อว่ายูจองเนี่ยก็ก็จะต้องพัฒนาตัวเองแล้วก็ก้าวไปในอีกเส้นทางใหม่ที่เธอเลือกเนี่ยได้อย่างดีแน่นอนนะคะ ค่ะคลิปนี้นะคะก็ถ้าใครชอบนะคะก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะรวมทั้งคอมเมนต์พูดคุยกันได้ค่ะ